ค่ะ สวัสดีค่ะที่ติดตามชมช่อง Mama Style นะคะ Good morning everyone. How are you today? โอเค เมื่อนี้นะคะ today นะ my daughter นะคะ ลูกสาวนะคะอ่ากสิไปส่งอาหารนะคะด้วยก็คือผัดไทยนะคะ ดูสิคะ เป็นจังไงค่ะ โอ้ยมีกองยางงามนะคะ สี่สิบ บาทนะคะ เป็นกุ้งเป็นปลาหมึกนะคะ ซีฟู้ดนะคะ ผัดไทยซีฟู้ดนะคะ เนี่ยเราอ่าลูกสาวนะคะ ลูกสาวที่ไปส่งค่ะ
วันนี้หนูปิดจมูกค่ะเดี๋ยวมันจะไม่ถูกต้อง
เออไม่ได้เข้าใจหมดแล้วเขาจะเว้นได้เป็นพูดนะคะเด้ออัน อันนี้เป็นของแถมนะคะ แบบว่าเขามีน้ำใจนะคะ แถมให้เขาด้วยนะคะอ่ะลูกไปเลยลูกไป เดินไปเลยนะคะ ลูกนะไป เดินดีๆนะลูกนะ เดินดีๆนะระวังรถใส่ขวาเด้อใส่ขวาใส่ขวา ให้ลูกสาวเดินมาส่งฝั่งโน้นนะคะ เพราะว่า ส่วนมากถ้าปกติผัดไทย เอ่อผัดไทยแถวนี้ก็เราก็จะส่งเนาะตามร้านใกล้ๆเนาะ ก็แบบว่า ยังไงอ่ะบริการส่งถึงที่อะเนาะพอดีมีลูกสาวมาอยู่ด้วยไงพจมานก็เลยสบายหน่อยเนาะ ก็เลยไม่ต้องไปเองนี่ค่ะ ฝั่งโน้นนะคะฝั่งโน้นนะอ่ากำลังวิ่งไปแล้วตอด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 แล้วเนี่ย ก็ไปส่งค่ะแถวนี้ก็ส่งนะคะแถวนี้ก็จะส่งแถวนี้ แถวนี้ก็ไม่ไกลกันนะ ก็บางทีก็ไปถึงเซเว่นโน่นนะคะไฟเขียวโน่นน่ะเนาะคุณน่ะ ก็ไม่ไกลแต่ว่าถึงถึงทางโน้นก็จะถีบจักรยานไปค่ะถีบจักรยานไป วันนี้ก็ได้เป็นสิบห่อแล้วแต่เช้ามาเนาะ เออก็โอเคอยู่เด้อ่า นี่แหละค่ะก็ แล้วก็ทำมาหากินแบบนี้แหละค่ะก็ทำแบบนี้ประจำแล้วเนาะก็แบบ ยังไงล่ะ อ่าทำมาหากินกันอะเนาะอ่าลูกค้าส่งลูกค้าสั่งเราก็ต้องทำไปให้เนาะ เออบริการถึงที่นะคะบริการถึงที่โชคดีหน่อยที่พจมานมีลูกสาวมาช่วยเนาะ เออก็เมื่อก่อนก็ทำคนเดียวแล้วก็วิ่งไปส่ง วิ่งไปวิ่งมาเกือบผอมค่ะ <laughs> ปรากฏว่าก็บ่ผอมแล้วค่ะก็จั่งซี้ล่ะ <laughs> ก็สิอ้วนอืดคือเก่านั่นล่ะค่ะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่ามันสบายเกินนะคะอืมนอน นางกำลังนั่งคอยอยู่ค่ะนั่งคอยเอาเงินกับลูกค้านะคะ อืม อืมกลับมาแล้วกำลังข้ามถนนมาแล้วค่ะ ก็วิ่งไปวิ่งมาต้องดูนะคะดูทางนะคะไม่ใช่ว่าวิ่งไปวิ่งมาว่าเบิ่งตาม้าตาเรือรถส้นค่ะ <laughs> ก็จะประมาณอย่างนี้นะคะทุกวันเราเนาะก็ช่วยกันสองคนแม่ลูกนะคะ เอ่อ ทำมาหากินช่วยกันเนาะก็ได้มากได้น้อยก็มีความสุขค่ะมันเป็นความสุขที่ เราหาไม่ได้ง่ายๆนะคะความสุขแบบนี้นะ นี่ไงคะก็โชว์เงินค่ะคุณแม่นะคะก็ปรากฏว่าเฮ้ยไม่ต้องทอนด้วยนะคะตั้งร้อยหนึ่งค่ะเบิ่งแน่เพิ่นให้ทิปให้ทิปลูกสาวว่าแม่นห้าขนมบ่ลูก
ไม่ต้องทอน
<laughs> นี่นะคะให้ร้อยหนึ่ง <laughs> ให้ร้อยหนึ่งค่ะให้ร้อยหนึ่งคือราคาของน่ะแปดสิบบาทนะคะแต่วันนี้ก็ให้ให้พิเศษมานะคะร้อยหนึ่งนะครับโอ้ยเป็นบุญเป็นจังบุญค่ะ thank you หลายๆนะคะเด้อโอเคค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวมีฉากต่อไปค่ะ หลังจากให้ลูกสาวไปส่งผัดไทยมาแล้วนะคะพวกเราว่างนะคะพวกเราก็จะเต้นค่ะออกกำลังกายนะคะนี่น้องเดินนะคะมาเลยลูกเปิดเพลง ไม่เพลงอะไรวะเนี่ย ก็ยังแม่ก็คือสเต็ปมาเป็นมันคือซาแถวเร็วๆนะลูก มานะคะท่านผู้ชมใครว่างนะคะ ว่างจากการทำงานนะคะ เราก็มาเต้นออกกำลังกายกันนะคะ ทำให้ตัวเองมีความสุขนะคะ อย่าไปซีเรียสกับมันนะคะมาเร็ว เราต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะ
ได้ยินเสียงดัง
ตึงตึงตึง
อยากมาเล อากาศเป็น
แม่ต้อง อะไรท่าไหนนะเอา
จากมาแล้ว
คอยเป็นยา
ว่าเป็นนำเป็น
เอ๊ะ ลันปัดลันปัด ลันปัดลันปัด หาหมอ ที่ว่าน้อยอยากจะสิ่งเดา ออกกำลังกายนะคะโดยการเต้นนะคะ ใครว่างก็เต้นนะคะ อย่าไปเครียดนะคะ อย่าไปเครียด นี่เราขายของไปแล้วก็เต้นไปนะคะเราว่าง
แม่จุกเรา
เอวลันปัดลันปัดลันปัดเอวลันปัดลันปัดลันปัด โอ้ย ดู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 เป็นไงบ้างคะทุกท่าน เห็นไหมวันละนิดวันละหน่อยนะคะ จิตแจ่มใสให้เหงื่อออก เดี๋ยวเราก็ไปขายกระเพาะขายข้าวต่อนะคะ <laughs> เพราะว่าเรายังขายอยู่นะคะ บ๊ายบาย see you next time นะคะ เจอกันใหม่ค่ะนะ ดูแลสุขภาพทุกคนนะคะ คิดถึงค่ะ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย